ต้องสยบที่เขาบินหมดเลยจริงไหมฮะ
ก็เขาบอกว่า
ต้องจบ
สดที่ไหนสดที่ไหนต้องจอดเขาบินหมดอ่ะ
สด ต้องจอดหมดเลย
ก็ใช่นะ
จริงไหม
<laughs> ใช่แล้วจอดล็อกคอเลยยาวๆเลยไม่ต้องขยับ
ถ้ามีตังค์ก็
ก็เท่านั้นอ่ะ
มันใช้อะไรไม่ได้เลย
อืมก็ได้แค่ฝากมุกไว้กินไว้ใช้แค่นั้นแหละ
แล้วถ้าทำผิดเดี๋ยวนี้ทำผิดเป็นไงในการทำโทษที่เขาบินเป็นกฎอยู่
ทำอะไรไม่ได้ ก็เต็มระบบอ่ะแต่ว่ามันที่ว่าแบบจะทำผิดหนักๆมันไม่มีแล้วไงเต็มที่ก็จะมีปากเสียงกันหรือไม่ก็ตบกันตีกันนิดหน่อยแบบว่าจะมายกพวกกันมันไม่มีแล้ว
เพราะอะไรอยู่ดีไม่มี
มัน ไม่มีผลประโยชน์แล้ว
คือยุคมันเปลี่ยนไป
ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีผลประโยชน์ไม่มันหาผลประโยชน์ตรงไหนไม่ได้แล้วใช่
จากที่เคยเท็กซัสอะที่มีผลประโยชน์นู่นนี่เข้ามา
ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรแล้ว
มันก็เลยไม่มีการแข่งแย่งชิงดีเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ไม่มีแข่งแย่งชิงดี
มันก็เลยต่างคนต่างอยู่เพื่อรอกลับบ้าน
ใช่
ผมเนี่ยคุยกับเหม่งปากดำเนี่ยเหม่งปากดำเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนผมเลยโอ๊ต100 ล้านบอกว่าคนคนนี้ไม่ออก EP กันละครั้งหนึ่งไม่ได้เลยที่มาที่ไปโอ๊ต100 ล้านนี่เดี๋ยวผมงงอยู่นะมันมายังไงฮะโอ๊ต